สวัสดีค่ะ ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ หลายคนอยากจะรู้ว่าเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันอะไร เทศกาลคริสต์มาสหรือวันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งวันนี้จะตรงกับวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันหยุดของหลายๆคนพอดีค่ะ มีการเตรียมเพื่อที่จะจัดงานคริสต์มาสหรือจัดงานในบ้านของตนเอง มีการประดับประดาต้นไม้ สายรุ้งที่บ้าน และตามสถานที่ต่างๆ ก็มีที่จัดงานสวยๆไม่แพ้กันค่ะ เพื่อรองรับเตรียมการถ่ายรูปนั่นเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันคริสต์มาส สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สวัสดีค่ะ